เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Andreas กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับ ซี เจ คนเดิมนะครับ สำหรับ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นภารกิจกันเหมือนเดิม เออแล้ว ผมจะบอกให้นะผมว่าอันนี้เป็น อี พี ห้าใช่ไหมตอนแรกอะกูทำไปแล้วแหละ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม กูลืมอัดคลิปครับผม <laughs> กูทำไปแล้วภารกิจนึงแต่กูลืมอัดอัดคลิปอะ โอ้ ตายเลยอย่างนี้ ลืมอัดคลิปนะผมเมื่อกี้นะ น่าเสียดายเมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปไง ด้วยความที่ผมรีบอะเออไปถ้างั้นเราไปทำกันเลยนะ แต่ว่าเราต้องหารถไปก่อน เราจะไปทำภารกิจไหนดีไปทำภารกิจของ ของของใครดีวะของเรเดอร์ก่อนแล้วกันนะของเรเดอร์ก่อน อยู่ใกล้ดีนะครับผม โอเค อ้าว ให้มาตอนเที่ยงเวรกรรม ไป ไป save ใหม่ <laughs> อืมฮึอืมฮึ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แป๊บหนึ่งผมขอเช็คก่อนว่ากูเปิดกล้องยัง โอเคกูเปิดละ อ้าว กดผิด ไป เมื่อกี้ผม cast ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมลืมเปิดกล้องไง นี่มันตีห้า โอ้โห ผมก็รีบออกจากบ้านเหลือเกิน save ใหม่ save ใหม่ อ่าสิบเอ็ดโมง ได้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 อย่างนี้ได้เวลานี้ได้ ไป เราไปรอแม่งอยู่ตรงวงแหวนนี่แหละ เวลาเที่ยงตรงนะครับผม เหลืออีกยี่สิบกว่าเกือบยี่สิบนาทีดิ สิบเอ็ดโมงไม่ได้แล้วไรเดอร์ อีกสิบนาทีนะผมห้านาที สี่สามสองหนึ่งเปิด เฮ้ยมันต้องอยู่แถวนี้สิ เฮ้ย มันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไรอะไรเด้อ ฉันหาของอยู่เนี่ย อ้าวเราต้องไปปล้นครับผม เราต้องไปเป็นโจร เอาละไรเดอร์หางานช่วยให้กูทำอีกละ อือฮึ โอ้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  ไป อืมฮึอืมฮึ มันมีบท มันมีบทคุยกันด้วยนะ อยู่บนรถอะแต่ว่าผมขี้เกียจพูดนะครับผม <laughs> ก็ตามแล้วนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ มันก็จะให้เราอะ ไปขโมยของที่บ้านแบบเขาเรียกว่าอะไรอะนายทหารเก่าปะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเขาเรียกว่า เป็นกองเป็น เป็นจ่ามั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือเหมือนแบบเขามีอาวุธแบบสงครามเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่ง ไรเดอร์จะให้เราไปขโมยอาวุธ ได้เลยไรเดอร์หาเรื่องให้กูทำ แต่ว่าภารกิจนี้มันต้องใช้ความปราณีตมากนะครับผม เพราะว่าเราต้องเดินแบบเบาๆถ้าเผลอกระดิกแรงเกินนี่แบบ จบเลยนะครับผมภารกิจนี้ในมือถือมันเล่นยากนะครับผม ใน พี ซี ง่าย เอ้ย แล้วที่สำคัญคือห้ามเดินชนกำแพงนะ ถ้าเดินชนกำแพงเจ้าของบ้านแม่งจะตื่นนะครับผม ห้ามชนเด็ดขาด อ่าได้แล้วกล่องหนึ่งคือภารกิจนี้มันจะให้เราขโมย หก หกกล่องนะครับผมแต่ว่า แต่ว่ามันกำหนด ให้เองได้แค่เหลือแค่สามกล่องก็ได้นะฮะ แต่ว่าเราจะขโมยหกกล่องก็ได้หรือว่าจะขโมยแค่สามกล่องก็ได้แต่ผมน่าจะเอาแค่สามกล่องแหละ เพื่อมันจะได้ง่ายนะครับผม ไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะฮะถ้าขโมยเยอะ โอ้เดินผิด เราต้องใช้สมาธิ อย่าตื่นนะเจ้าของบ้าน โอเค ก็สองกล่องแล้ว อีกกล่องนึงก็ได้ไอ้หมาน้อย โอเคอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งจะหมดแล้ว โอเค โอ้แล้วกูจะยอดทำไมเนี่ย โอ้โหพาของขึ้นเลย อยู่ดีแม่งย่อเฉย ซีเจเอ้ย ถึงว่าเขาด่าว่าโง่ <laughs> ผิดที่ผมเล่นเองแหละเออนะ คนบังคับแม่งบังคับไม่ดีเอง ขึ้นมาไล่ไรเดอร์ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย มาแล้วเราก็จะพา เอา เอารถขนพวกเนี้ยไปเก็บนะครับผม เกะกะเกะกะหลีกเลยน้องขวางทาง เฮ้ยมึงอย่ามาขวางทางดิหลบ เฮ้ยนายทำได้ดีมากเลยนะซีเจไปขนของมาได้สามกล่องแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพอเพราะฉันกำหนดไว้ให้ ขนให้ครบหกกล่องแต่นายขนมาแค่สามกล่อง เออเว้ยภาคมั่วก็เป็นกู โอ้ย แม่งจะถึงที่เก็บรถไหมเนี่ย ตายตายตาย ทางขึ้นมีไม่ขึ้นกูขึ้นแม่งมึงนี่แหละ โอเค แล้วมันก็จะให้เราเอารถมาเก็บไว้นะฮะ เสร็จปุ๊บ thank you นะไอ้น้อง ได้เลยไรเดอร์ ทำได้ดีมากนะเดี๋ยวฉันจะเอารถคันเนี้ยไปจอดไว้ตรงไหนสักที่ได้แหละเพื่อให้นายขโมยของหาเงินได้นะ อันนี้คือ อะไร อืม อ๋อนี่ไงรถคันนี้เราสามารถ ทำภารกิจเสริมได้นะครับผมก็คือการขโมยของในบ้านต่างๆนะครับผมเป็นภารกิจเสริมนะอันเนี้ย ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับผม โอเคมากไรเดอร์ โอเคไรเดอร์ อ้าว ไรเดอร์หายตัวได้ จะไปไหนวะ ไปถ้างั้นเราไปทำภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า เราจะไปทำของไรเดอร์ก่อนนะครับผม ไปงั้นเราไปทำของไรเดอร์ก่อน อืมอืมอืม ไปเราก็เลี้ยวเข้าไป โอ้ชนจึงเลยเว้ยรถ ปื๊ด อ่า เรา save ก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะผม ภารกิจไรเดอร์ยิ่งยาวๆอยู่นะฮะ โอเค อืม save เสร็จแล้วก็ อาวุธพื้นฐาน พื้นฐานพื้นเถาเฉย ไปถ้างั้นกูไม่เก็บแล้วกันเนาะกูขี้เกียจเก็บฮะ แล้วก็ ภารกิจ เฮ้ยโย่สแมน โอ้ภารกิจนี้ ได้เลยไรเดอร์ เออว่าไงจะให้ฉันไปทำอะไรเราจะไปปล้นรถไฟกันไอ้นาง หาไปไปปล้นรถไฟกันเหรอไรเดอร์ เยี่ยมไปเลยเพื่อน อ่าเราต้องเหมือน เหมือนภารกิจนี้ไรเดอร์มันจะให้เราไปปล้นรถไฟนะผม รถไฟที่จอดอยู่ ไอ้เนี้ยเนี่ยตรงนั้นอะ เราต้องไปปล้น รถไฟ เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น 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 ให้ทำอะไร อืมอ๋อให้เราปีนขึ้นไป แล้วให้เราทำอะไร ได้แล้ว เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เอาเลื่อนดิ หนึ่ง โอเค เฮ้ยมันง่ายยังวะ ซีเจรีบขึ้นรถเลยขับรถ โอ้โหสามดาว ยัดเป็ด คุณตำรวจผมไม่ได้ตั้งใจครับไอไรเดอร์มันสั่งให้ผมทำ ไรเดอร์มึงทำอะไรลงไปมึงรู้ตัวไหมเนี่ยรู้สิฉันเลยให้นายมาด้วยไง โอเค ไรเดอร์มึงก็อย่ายิงดิ โอเค สามดาวจงหายสามดาวจงหาย ไปกลับบ้านโอ้ย ขับบนรางรถไฟ ก็ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมง่ายๆนะครับผม อืม ถึงบ้านแล้วกลับบ้านเรารักเราอยู่ โอ้ thank you มากนะไอ้น้อง thank you นะซีเจที่มาช่วยฉันในวันนี้ ไม่ไม่มีปัญหาไอ้เรเดอร์จอมโง่ อืม thank you โอเค เอา โอเค แล้วก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรา save เกมกันก่อน โอเค อือหือ โอเค save เกมเสร็จเรียบร้อย ผมติดคำว่าโอเคมากเลย โอเค ก็สำหรับคลิป <laughs> โอเคอีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ นั่นแหละ แล้วสำหรับ part ต่อไปเราก็จะมาทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่า ถ้าใครอยากดูผมเล่นแบบเล่นแบบชีวิตจริงอ่ะ ก็ต้องอดทนแป๊บหนึ่งนะ รอก่อน เพราะว่า ตัวเกมมันมีปัญหานะครับผมก็ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์คลิปนี้เลย กดเยอะๆนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะผมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กับ ซี เจ นะผม นะ เออ อยากต่อย อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคก็ไปละบ๊ายบายครับ see you again อ่ะ ต่อยให้ทีหนึ่ง